ใหม่ม้งนะครับก็ถือว่าเป็นงานวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่านะครับ ที่ทาง ชนเผ่าม้งซึ่งเป็นคนไทย ชาติพันธุ์นะครับของเรานะครับก็ เป็นงาน
ก็ตอนนี้เรารอพิธีกรในการแป๊บนึงแล้วก็จะ
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับของชนเผ่าแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ของพื้นที่ของเราด้วยนะครับในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายของเราซึ่งก็มีชนเผ่าอยู่นะครับทั้งหมดก็
นะครับก็ขอต้อนรับ
3-4 หมู่บ้านนะครับในพื้นที่ 2 ตำบลก็คือของเรา
แขกผู้มีเกียรติเข้าสู่
ตำบลแม่เปา
พิธีเปิด
นะครับแล้วก็มีอีกพื้นที่หนึ่งก็คือตำบลตัดควันนะครับก็
ประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี 2566
ถือว่าเป็น
นะครับวันนี้วันที่ 24 2524 ธันวาคม 2565
สิ่งที่ดีงามนะครับที่พี่น้องชนเผ่าได้ยัง สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันนี้ไว้ครับ
รู้สึกยินดีและขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติตำบลแม่เปา ผู้นำชุมชนและพ่อแม่พี่บรรลุ สำลิดผลดังที่ตั้งไว้ทุก
เรียนท่าน ทิติพันธ์เข็มขาว ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา ท่านคณะกรรมการจัดงาน ผมมีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในการเปิดงาน ปีใหม่ม้ง
ปีใหม่ม้งแต่ละปีเนี่ยช่วงที่หลังจากเก็บผลผลิตทางการเกษตรแล้วเขา ทุกตั้งแต่สมัยนู้นมาละเขาจะ มาจัดประเพณีปีใหม่ม้ง เล่นลูกช่วงหาคู่ตีลูกข่าง แล้วก็ยิงหน้าไม้ แล้วก็ร้องเพลงเกี่ยวกับ คู่โต้ตอบกันครับ
คณะครูนะผมก็อยู่ในบริเวณนี้ก็เชิญบนเวทีด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอ ถือ เสื้อ镜头。โอ้ ก็ข้าเราข้าเจ้าลูกตัว ข้าบอกเรนเตโลเตโล เตโล
<laughs>
อ๋อนั้นท่าน
เปล่าป่ะ